เวลาเราแชร์ก็จะมีลูกศรนะคะ ก็จิ้มไปแล้วก็ส่งไปแบบนี้นะ นี่ค่ะ การเข้ามา ทีเนี้ยเข้ามาทำออนไลน์นะคะ มันก็จะมีเทคนิค แล้วในแพลตฟอร์ม TikTok ก็จะมีปุ่มมากมาย ใครยังไม่เคยจิ้มปุ่มไหนบ้าง ฝึกได้นะคะ ตัวแล้วก็มาฝึกที่นี่ไม่เคยเป็นมาก่อนก็มาฝึก ก็มาทดลองการทำ รู้ว่า TikTok ต้องการอะไร สวัสดีค่ะพี่ตั้ง จับโทรศัพท์อยู่หรือว่า TikTok เตือนมาคะ จับโทรศัพท์อยู่หรือ TikTok เตือนมาคะพี่ตั้งขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จับโทรศัพท์อยู่หรือว่า TikTok เตือนมา ถามเช็ค rate นะคะ ว่าเนี่ยจะได้แบ่งปันผู้คนว่ามาจากการแชร์หรือว่ามาจากการแจ้งเตือนนะคะ